เมื่อได้รับเครื่องและตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาลงทะเบียนตัวเครื่องผ่านทางแอปพลิเคชันของ Resvent นะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันของ Resvent สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ ในวิดีโอนี้จะสาธิตเป็นการดาวน์โหลดผ่าน App Store นะคะ ก็คือเลือกเข้าไปที่ App Store หลังจากนั้นนะคะ กดค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปนะคะ Res Assist นะคะ ตัวแอปจะเป็นลักษณะ Infinity แบบนี้นะคะ สีน้ำเงินเข้ม กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดแอปเสร็จนะคะ เปิดแอปขึ้นมา กด next ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียนของแอปพลิเคชันค่ะ ให้เราเลือก Patient Register ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่เป็นอีเมลส่วนตัวของเรา แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นกด next step เมื่อเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วนะคะ ติ๊กถูก จากนั้นกด verify นะคะ จากนั้น verify code จะถูกเข้า จะส่งเข้าอีเมลที่เรากรอกไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดอีเมลแล้วเอา verify code มาใส่ได้เลยค่ะ เมื่อท่านกรอก verify code เสร็จแล้วนะคะ ให้กด next step ค่ะ หลังจากนั้นให้สร้างชื่อบัญชี ซึ่งชื่อบัญชีอันนี้จะเป็นชื่อบัญชีที่เราใช้เข้าล็อกอินทุกครั้งนะคะ ควรเป็นชื่อที่จำได้ง่ายนะคะ อาจจะเป็นชื่อของท่านเองก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชื่อเล่นหรือเป็นชื่อจริงก็ได้ หลังจากนั้นตั้ง password นะคะ หกถึงสิบหก ตัวอักษรนะคะ สามารถใส่ตัวเลขเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นจะมีรูปดวงตาตรงนี้นะคะ เพื่อเช็คว่า รหัสตรงกันไหม ถ้าพิมพ์ผิดก็แก้ให้ตรงนะคะ หลังจากนั้นกด next step ถัดมากรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ ได้แก่ชื่อจริง นามสกุลจริงนะคะ เพศ วันเกิด วันเกิดในนี้จะขึ้นเป็นคศนะคะ ปีตามด้วยเดือนนะคะ ตามด้วยวัน หลังจากนั้นให้ท่านกรอก ดี วาย เอส เอ็น นะคะ ซึ่ง ดี วาย เอส เอ็น สามารถดูได้ที่ด้านใต้ของเครื่องนะคะ ดี วาย เอส เอ็น สามารถดูได้ที่ด้านใต้ของเครื่องนะคะ ดูตรงแถบบาร์โค้ดตรงนี้เขาจะเขียนว่า เอส เอ็น แล้วก็ตามด้วยรหัส เราก็สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเพื่อเข้าใช้งานแอปนะคะ เรากรอก Account ที่เป็นชื่อของเราเมื่อกี้นี้ลงไปนะคะ จากนั้นตามด้วย Password ที่เราตั้ง แล้วตามด้วย Verify Code ซึ่งพิมพ์ให้เหมือนกันกับช่องสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือนี้นะคะ หลังจากนั้นกดล็อกอินได้เลยนะคะ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นหน้าแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ จะมีวันที่บอกชั่วโมงการใช้งานนะคะ ค่า เอช ไอ แล้วก็ค่า Leak นะคะ เมื่อลงทะเบียนตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ให้เรามาเปิดเครื่อง CPAP นะคะ หลังจากนั้นหมุนปุ่ม Navigator Knob นะคะ หมุนลงมาเลือกที่เมนู Setting เพื่อตั้งค่า Wi-Fi ที่ตัวเครื่อง CPAP นะคะ กดเข้าไปที่ Setting จากนั้นหมุนลงมาเลือกที่เมนู Wi-Fi นะคะ จากเดิมที่เป็น Off อยู่ เราหมุนลงมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กดได้แล้วเป็น On แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเราเปิด On Wi-Fi แล้วให้เราหมุนอีกครั้งหนึ่งให้คำว่า Search เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป เพื่อหาว่าชื่อ Wi-Fi ของบ้านเราอยู่ตรงไหนนะคะ หรือเครือข่ายที่เราต้องการจะเชื่อมต่อชื่ออะไร เราก็เลือกเข้าไปได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi บ้านแล้วก็ Hotspot มือถือนะคะ เมื่อเราเจอชื่อ Wi-Fi ของที่บ้านเราหรือว่ามือถือของเราแล้วนะคะ ให้เราเลือกเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นให้กรอก Password นะคะ Password ในการเข้าไปใช้อินเทอร์เน็ตของเรา ในการเลือกตัวหนังสือสามารถกดปุ่ม Navigator Knob ลงไปตรงๆได้เลยนะคะ และถ้าอยากจะรู้ว่าเราใส่รหัสถูกไหมนะคะ ให้หมุนมาที่รูปดวงตาแบบนี้ให้เป็นสีเขียว จากนั้นกดลงไปตรงๆ ก็จะเห็นรหัสนะคะ ว่าเรากรอกถูกไหมเพื่อเป็นการตรวจสอบ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วว่ารหัสถูกต้องกดคำว่า Join นะคะ หลังจากนั้นที่ตัวเครื่องจะขึ้นว่า Wi-Fi Connecting รอสักครู่หนึ่งจนกว่าจะเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ จะขึ้นว่า Wi-Fi Connecting Successful ค่ะ หลังจากขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้ว เราสามารถที่จะ back กลับออกมาได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้ตัวเครื่องก็จะ back กลับออกมาเองนะคะ หลังจากนั้นกดเลื่อนมาที่ลูกศรย้อนกลับแบบนี้นะคะ แล้วก็กดออกมา แล้วก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกไปจนถึงหน้าใช้งานเลยก็คือเห็นเป็นรูปใบไม้สองอันแบบนี้นะคะ เป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่า Wi-Fi ที่ตัวเครื่อง CPAP ค่ะ